สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุขคนครับ ครับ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 ไม่แหละครับ ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ครับวันนี้เพียพี่น้อง มาลำ
เป็นหยังอีก
มาลำน้องใหม่ครับพี่น้อง
หมอลำไม่จ้าฝากเนื้อฝากตัวนะเด้อ
ปา ดปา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 ด เออ
แท่งสมองบอกเพื่อนขอโทษเด้อ
จมูก จมูกแท่งหัว
จมูกแท่งสมองเพื่อน
โอ
จมูกโอ้
้
ยแห่งตะบมีอยู่
ย เลียดออกเลียดออก
แห่งแต่
รายงานตัว
สวัสดีจ้าประสานพรพ่อแม่พี่น้องผู้มีวัฒนธรรมล้ำเลิศค่ะฝ่ายนิรุบลค้นโกโอ้โห
บางกอกโอ้
ทำได้กี่วันละ
บ้านแพง โอ้โหบ้านแพง
โอ้โหมันแพงอุ๊ย ทำไมเทนตาสองชั้นฉันสวยจัง
เดี๋ยวมันก็ยุบอีกยุบยุบกว่านี้ก็จะสวยอีก
กำนันครับ
เนาะมันก็จะโกนปึก
สวยอีก ก็เหมือนนี่ไง ไม่ได้ทำนะครับ อันนี้
เธอจะเสือฉันบอกฉันบอกอีหลีตอนฉันไปเฮ็ดตาฉันเปิดรูปอีใบชลินี่ให้หมอเบิ่ง
อืม อย่างแดงสั่นเลย
ฉันบอกว่าหนูอยากได้ตาโปโปแบบพอสอหนูค่ะ
อืมสวยเลยบัดนี้
อุ้ย
มันยัง
ตกใจหมด
สวยเลย อุ้ย
เดี๋ยว
กะว่าอยู่ใครๆ
เอาตกใจหมด
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะยี่สิบสี่นี้
พ่อการชัยอย่าเพิ่งครับ
เปิดฤดูกาล
โอ้พี่การชัย
เอิญพอแล้วเตะปากมึงเด้อ เตะได้พอ
ว่าเสียดายลำแข้ง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่การชัยนะครับ วิไลศิลป์ครับ
บุ้ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้สัมภาษณ์มื้อนี้ล่ะ
มึงเราเกิดก่อนพ่อกูคนนี้มึงคือสิเอิญแล้วพี่
เอา อัน
แล้วเป็นไอ้พ่อกูด้วยนั่น
แม่นบ่
เดี๋ยว
กูเราบ่ได้ยิน
แม่เกิดพ่อสอสิบแหม
เออโชคดีโอ้มีแม่มึง
ตอน เดี๋ยวแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ทางไหนไทยโปสเตอร์ตอนนี้นางเอกกำลังไปหาหมอความดัน
เอาเพิ่นก็ย่างหนีเพิ่นก็ย่างหนีโอ้ยเสียงก็บ่มี
เธอเขายังไปเบิ่งดูเขาเจ้าคือตบกัน
นางเอกแก๊กที่ไหนมา
เดี๋ยวจะฟ้าวอย่าฟ้าว
ย่านเส้นเลือดแตกแต่บ่
อย่าฟ้าวเว้ย
ต้องต้องเข้านางเอกก่อน
พระเอกบัน
พระเอกมาเนี่ยครับ
พระเอกนอนเป็นอาทิตย์ก็บ่ตื่น
อืมไปอย่าง
ไปปลุกไปปลุก
คือแบบ ไอ้
โอ้เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
คนตลอดพระเอกก็นอนอาทิตย์กว่าแล้วบ่ตื่นจักสิไปที่ทางใดหาเด็กด่า
บือตะแนวเบาพี่น้อง
เอาตามนั่นล่ะ
ตามนั้นละ
สวัสดีครับ ติดตามดาราครับพี่น้องครับ
โอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีช่องพี่ช้างครับ
ติดตามดาราครับ
สวัสดีช่องพี่ช้าง
ฝากติดตามช่องนัทสุรศักดิ์ลำเพชร Official
ขอฝาก ขอฝากยายไรแฟนเพจหน่อยนะครับ
ขอฝากยายนัทแฟนเพจหน่อย
เออยายนัดนี่อนาคตมันบ่
เนี่ยยายไหนหน้าคนนะครับ
โอเค
บอแมนใหญ่นะหน่อยอีนัด
แม่ป่านัดอยู่ด้วยนี่
ผู้ใดเอิญ
นี่แหละครับพอการใช้ย่ายไล่นะครับ
แม่
จ้า
จ้าสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ติดตามไลฟ์ครับ ติดตามเพิ่นอีหลีครับพี่น้องครับ
สวัสดีแม่ทัดด้วยครับเด้อ
ไอดอลนะครับนี่ไอดอล
คอยอยากหัวเราะคณะฮา
ไอ
มื่อนี้
แดกดาวว่า
ดอลครับ
เสียใจ
สั่นพระเอกกำ
ไอดอลได้นี่ครับ
กำลังจำศีลนั่นว่า
พระเอกจำเสียนโมเมนกบเขาง่ายแต่ว่านางเอกไปหาหมอความดันขึ้นสองร้อยกว่า
ตามติดชีวิตดารานะครับช่วงนี้
นางเอกหาย
มื่อนี้
นะครับ
ละเด้อเห็นว่า
บ่ เดี๋ยวสิโทรหาเราอยู่
ไปยก ไปยกอย่างว่าไปยกย่อนั่นแม่นครับ
สะดุกบ่
ครับผม
เดี๋ยวสิโทรหาเรา
พระเอก หลับลึกหาแดกดักไปต่อบ่จ้าว่าสั่น
เจ้าของช่องการชัยวิไลศิลป์ลำเพลิน Official นะครับ
เดี๋ยวโทรหายายหกเลย เดี๋ยวโทรหาสดๆร้อนๆเลย
ใครเนี่ย
โทรหาใครก่อนนะครับ ยายโฮม
โอ้เราเราเรา
ยายโฮมลำเพลิน Official ใช่ไหมครับ
ใครเนี่ย
นี่ยายโฮมอำเภอลำเชียว
โอ้ยเนาะ
เบิ่งแน่บ่
ไปตาโทษอยู่ตลอดครับ ไปตาโทษน้ำอยู่
เอา พอกันไม่มืออื่นพี่น้องเดี๋ยวขอตัวอันเมื่อก่อน
เมื่อก่อน
มาจากแต่ตีสี่พุ่น มาแต่ตีสี่
ไอ้ไอ้ฝากช่องให้หนูแน่
ฝากจังไหน
ฝากช่องให้หนูแน่
เจ้าต้องเอาคอยต้องทายคอยเจ้าต้องฝากช่องคอย
โอเคครับ
เออเวลาคอยทายเจ้าจงมาฝากช่อง
ครับผม
อันนี้ฝากก็ซ้ำฝากช่องเจ้า
เมนบอครับ
เอออ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมอ่าสิไปเขากล่องน้ำเพลินครับพี่น้องครับเมื่อหลังอันนี้อ่าไอ้ไอ้การใช้มาเสียเมื่อแล้วนะครับพี่น้อง โอ้บ่ทันบ่ทัน บ่ทันบ่ทัน
เออกินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่
เออนี่มอง
อีกจังหน่อยเราก็จะไปซ้อมเตลกันนะครับ
ช่องช่องก่อน
ซ้อมเตล
ซ้อมเตล
ซ้อมเตลนะครับ
กินอ่างครับ
สวัสดีช่องพระเอกนัทสุรศักดิ์
แม่นครับยูสาวหน่อยอุดมสมบูรณ์ครับตอนนี้
บาสแปดสาม
แค่ถาม
หนาซ้ำกัน
เพื่อนเลย
ดูสิมาแฝดอีหยัง คนละอ้วนว่าสั่น
อุ้ย
เฮ้ยว่าแมน
อย่าให้จอยเด้อ อย่าให้จอยเด้อ
ปากชายจังว่าแหงมาเหลือล้น
เดี๋ยวจังหน่อยเข้าไปซ้อมกันต่อไป
ละฟังก่อนทุนหัวเอ่ย ละเดือนมีนามาถึงแล้วบ่มีแววน้องสิโอ รอให้ชายแต่งสุดสีโก
หมอเดียว ยายเวอร์บอกครับ
โอ้ยคอยท่าพนางมา
อันนั้นก็ได้เสียจ้ะ
เริ่มสองคำแล้วนะ น้องไปอยู่ทางใด
โอ้ย
เอานะมาขึ้นนะมาขึ้นดังเนาะ
ถึงดัง
ขอบคุณทุกการ
มันก็ว่าขึ้นดังเนาะพี่น้องเนาะ
การกดติดตามและกันทุกกำลังใจที่ให้ด้วยครับเด้อใจการสร้างกำลังใจให้
ตามติดชีวิตดารานะครับ
ลา คุณน้อย คนนี้แน่เด้อครับผม
ฝากผู้ใหญ่น้อยผู้นี้ด้วยครับพี่น้องฝากผู้ใหญ่น้อย
คุณน้อยสำนีหนึ่ง
ไอ้ซ้ำนี่
เอาเก็บไปไว้เลี้ยงนี่สิ ลำยังน้อวาสันพิรา
ลำอย่างเนาะ ลำโศกครับ
เลยเร็วไอ้
ไรแล้ว
อร่อย
ป้าดปนพี่น้อง
ขอบคุณแฟนที่มาจอง มาจับจองเด้อมองนั่ง
โอ้ยแสบท้อง
หน้าเวที
อ่ะ
เขาคือเมียกันมาแล้วนี่
เมียกำลังสีเมียนี่ล่ะกำลังสีเมีย
โอ้ต้องสิเมีย
กำลังสีเมีย เอาพี่น้องนี่สำหรับคนที่ สำหรับคนที่ถามหา น้องอะตอม
สวัสดีครับผม
นี่ครับมาอยู่เด้อครับ
มาครับ
มานะครับมานะครับมาครับตัวร้อนๆสดๆเลยครับ ร้อนๆหุ่มๆเลยครับสดๆตัวสดๆเป็นๆพี่น้องถามหากันคำมาหลายนะครับว่าน้องอะตอมมาไหมมาไหมมาสั่นมานะครับเจอกันฤดูกาลนี้แน่นอนนะครับแบบตัวเป็นๆสดๆตัวเป็นๆมาจับแขนจับมือจับบายแก้มได้เด้อพี่น้องเด้อค้ำได้ครับค้ำได้ค้ำได้ทุกหม่องเลยนะครับ
บายแก้มได้ค่ำได้ครับ
มาอยู่เด้อครับพี่น้องช่วงนี้ตามติดชีวิตดารานะครับปาร์ตอันนี้
เปรี้ยวไหม
อันนี้ก็ดารานะครับพี่น้อง
บ่เมน
นี่ดารานะครับ
อยากกินน้ำเต้าหู้
ตามติดชีวิตดารานะโอ้ผมมาคือซองไฟครับแต่
เต้าหู้ผู้ใด เอาเลยครับ
ตามติดชีวิตดารานะครับยิ้ม
โอ้ ก้อยครับ ก้อยพวกลูกพวกลูก
ตามติดชีวิตดารา
อันนี้ปลาที่ไม่มีกระดูก
ติดชีวิตดารา
เปียหมด
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแหลมครับ
อ้ามื้อนี้คือขายดีแต่มามาแป้มาแป้
มาเป้ใช่ล่ะ
มาแป้นี่ล่ะมาแม่
ไอ้ยังมาเป้
แม่ป้า
วะ
สร้างเอ้ยมึงมาปึกกระลึนแต่เนาะ
โอ้ยโทษนะครับผมไม่ได้จื้อเอา
เออเออ
ไม่ได้จื้อเอานะครับ
อืม
นี่แหละครับพี่น้องย้อนไปแปดเก้าปีที่แล้วเพิ่น เพิ่นก็มานั่งสอนล่ำ
จะว่าจักปีจะว่าจักปีละพี่น้อง
โอ้ยนี่แหละครับ
ก็มาแนะแนว
นี่แหละครับ คู่ คู่ผู้แน่แนวครับพี่น้องครับ
มาสอดนั่นมาสอดมาหยังนี่ล่ะพ่อได้พ่อได้เสียงห้า
พ่อได้เสียงห้า
เออ
คุณนะครับเนาะปีนี้เรียนเป็นยังครับพ่อ
อืม โอ้ยเป็นแม่บ้านเป็นอยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่ล่ะเป็นผู้ล้างถ้วย
โอ้เป็นมา เป็นมาแป้
เป็นมาแป้ล้างถ้วยเขามือเปียเบิด
ปาดก็สิสมใจแล้วเนาะปีนี้ก็จะได้เป็นแม่ม่านเป็นได้ใส่เวกแล้วเนาะปีนี้เนาะ
เป็นผู้สอดเป็นผู้สอดสอดคือตำศาสตร์นี่ไหม
เป็น
<laughs> เออ
โอ้มักสอดก็สิตำศาสตร์คือเพิ่นว่า
เออ ดีเยอะดอกดีเยอะดอก
ดีเนาะครับเนาะโอ้ขอเดินตามรอยเด้อครับอันคุณพ่อครับ
อืม ดีเยอะดอก ค่ะ ถ้าเรียกจังซี่ล่ะให้เขาละ
อืม
มืดบนสิว่ามืดบนสิเล่น
แม่นบ่ครับเรียกจังซี่แบบ
มันบ่ยุ่งดอก
เรียกจังซี่แบบตบเป็นตบตีเป็นตีครับพี่น้อง
เออ
โหนเป็นโหน
จะไปย่ามันยุ่งยุ่งจังไหนบ่ยุ่งดอกอันดับนี่
เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับภาษีไปแล้วครับโอ
ปล่อยให้กั้นเล่นตัว
ดารา ดาราดารา
ก็ฝาก
สวัสดีครับ
ช่อง พี่ช้างด้วยนะครับ ช่อง
สวัสดีครับอันขอฝากช่อง YouTube หน่อยเด้อครับผม